ครับทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยในวันนี้นะครับเราได้มีการคงประมาณการเติบโตของเศรษฐกิจในปี 2023 เนี่ยครับให้ยังคงไว้อยู่ที่ 3.7% นะครับโดยที่เรามองว่าการส่งออกเนี่ยมีโอกาสติดลบ 1.2% นะครับแล้วก็ เรื่องนักท่องเที่ยวเนี่ยเรายังคงไว้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศไทยประมาณ 28.5 ล้านคนนะครับแต่ก็ยังมีโจทย์ที่ท้าทายต่อเศรษฐกิจในครึ่งหลังของปีนี้นะครับโดยโจทย์แรกก็คือเรื่องความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับรวมถึง เรียกว่า ภาพการส่งออกที่ต้องพึ่งพาเศรษฐกิจโลกซึ่งเศรษฐกิจโลกเนี่ยมี แนวโน้มที่จะอ่อนลงโดยเฉพาะเศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจ ยุโรปและอเมริกานะครับซึ่งอันนี้จะกระทบทั้งการส่งออกและการท่องเที่ยวของเศรษฐกิจไทยในครึ่งหลังนะครับส่วนโจทย์ที่2เนี่ยเราอาจจะเผชิญภัยแล้งที่ หลายคนอาจจะมองว่าหนักในรอบ 3-4-5 ปีที่ผ่านมาโดยภาวะเอลนิโญเนี่ยจะกระทบกับพืชผลทางเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีความเสียหายถึง 48,000 ล้านบาทนะครับรวมถึงอาจจะถ้าภัยแล้งเนี่ยหนักกว่าและไปกระทบกับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งอาจจะมีภาคอุตสาหกรรมพวกกลุ่มอโลหะนะครับการท่องเที่ยวการผลิตอาหารสิ่งทอเนี่ยก็อาจจะดึงตัวเลข GDP ให้ติดลบมากกว่าเดิมนะฮะส่วนโจทย์ที่3เนี่ยซึ่งเป็นโจทย์ที่ มีมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะก็คือเรื่อง ระดับหนี้ครัวเรือนที่ค่อนข้างสูงนะล่าสุดเนี่ยระดับหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 90% ของ GDP นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ท้าทายใหม่ของรัฐบาลที่ต้องพยายามจะดึงตัวเลขเนี่ยให้ลงมาประมาณ 80 ภายใน 4 ปีข้างหน้าตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ ดำริไว้นะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์รวมๆเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยเรายังคง รักษา ตัวเลขเศรษฐกิจไว้ของปีนี้แต่ว่ามันมีความเสี่ยงต่างๆเพิ่มขึ้นมาครับ